ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้จะวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงดี ลองมาฟังข้อมูลดีๆกับคลิปนี้กันค่ะ เมื่อสิ้นสุดเดือนกันยาก็ก้าวเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วล่ะค่ะ และนับมาจากต้นปีจนมาถึงตอนนี้ก็เรียกได้ว่าตลาดหุ้นบ้านเราผ่านพ้นสถานการณ์ทั้งบวกแล้วก็ลบมามากมายจนพี่ๆนักลงทุนหลายท่านต้องวางกลยุทธ์การลงทุนรับมือกันอุตลุดจนมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังคงมีหลายปัจจัยท้าทายรออยู่ และไม่รู้จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดี วันนี้ TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจก็เลยมีข้อมูลที่น่าสนใจจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ โดยทางบัวหลวงได้แบ่งกลยุทธ์การลงทุนในไตรมาสที่ 4 ปีนี้ออกมาเป็น 2 ช่วงด้วยกันค่ะ ช่วงแรกก็คือช่วงต้นไตรมาสที่คาดว่าตลาดหุ้นยังคงได้รับแรงหนุนมาจากการลดดอกเบี้ยของ FED โดยเฉพาะในตลาดหุ้นที่ยัง laggard อย่างตลาดหุ้นไทย ซึ่งหากเราย้อนไปดูสถิติในอดีตก็จะพบว่าหลังจากที่ FED ลดดอกเบี้ยประมาณ 1 เดือน SET index มักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกเฉลี่ยถึง 3% นอกจากนี้ก็ยังมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลอย่างโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ได้เริ่มแจกจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางกันไปบ้างแล้ว แถมยังมีกองทุนรวมวายุภักษ์ที่จะเริ่มซื้อขายกันในวันที่ 7 ตุลาคมนี้อีกด้วย ก็เลยมองว่าในช่วงต้นไตรมาสที่ 4 นี้อาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของปีเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนช่วงที่ 2 ก็คือนับจากกลางไตรมาสไปจนถึงปลายไตรมาสที่ 4 ที่ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคาดว่าในช่วงนี้อาจจะมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจที่จะเข้าสู่สภาวะถดถอย จะเข้ามากลบความหวังการลดดอกเบี้ยของ FED ในระยะข้างหน้า และอาจส่งผลกดดันมายังสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งก็รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วย โดยสถิติในอดีตพบว่าหลังจากที่ FED ลดดอกเบี้ยประมาณ 3 เดือน SET index มักให้ผลตอบแทนพลิกกลับมาเป็นลบเฉลี่ย 3% ฉะนั้นธีมการลงทุนในไตรมาสที่ 4 ปีนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็เลยแบ่งมาให้ 2 ธีมด้วยกันค่ะ เริ่มจากธีมหลักที่จะเน้นลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความปลอดภัยจากความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจ อย่างเช่นกลุ่มคอมเมิร์ซ สินค้าจำเป็น กลุ่ม ICT สาธารณูปโภค แล้วก็เฮลท์แคร์ ซึ่งก็ได้แก่หุ้น CPALL CP Axtra BDMS บำรุงราษฎร์ GULF แล้วก็ ADVANC ค่ะ ส่วนธีมรองที่สามารถเล่นเก็งกำไรได้ในช่วงนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ธีมย่อยๆ ค่ะ เริ่มจากธีมแรกก็คือหุ้นที่รับกับดอกเบี้ยขาลง รวมถึงนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็กองทุนวายุภักษ์ด้วย โดยเน้นเก็งกำไรในกลุ่มการเงิน กลุ่มอุปโภคบริโภค แล้วก็กลุ่มขนส่ง แนะนำเป็นหุ้น CPN AOT แล้วก็ MTC ต่อมาธีมที่ 2 ก็คือ Earnings play รับกับช่วง ไฮซีซัน ของการท่องเที่ยว แนะนำให้เก็งกำไรในหุ้นกลุ่มอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม อย่างเช่นคาราบาวกรุ๊ป ดิเอราวัณแล้วก็เบม ปิดท้ายกันที่ธีมที่ 3 ก็คือธีมสงครามการค้า แนะนำให้เก็งกำไรในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม รวมถึงกลุ่มโรงไฟฟ้าในนิคมอุตสาหกรรมด้วยค่ะ โดยหุ้นที่แนะนำก็ได้แก่ WHA อมตะ แล้วก็ WHAUP โดยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ที่คาดว่าโมเมนตัมตลาดยังคงเป็นบวกอยู่ ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจึงแนะนำให้แบ่งน้ำหนักลงทุนระหว่างธีมหลักกับธีมรอง ถัดมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ที่คาดว่าตลาดจะมีความไม่แน่นอนสูง ก็ค่อยกลับมาเน้นลงทุนในธีมหลักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่ๆนักลงทุนคนไหนที่กำลังมองหากลยุทธ์การลงทุนในช่วงปลายปีนี้กันอยู่ ก็ลองเอาข้อมูลที่เล่ามาไปพิจารณากันดูได้นะคะ